ก่อนเนี่ยพี่หมอเล่าเรื่องว่าพอตุยแล้วร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไปยังไง ก็มีเม้นต์มาถามเยอะมากเลยครับว่าทำไมเกจิอาจารย์ดังๆร่างเขาไม่เน่าสลาย เดี๋ยวเล่าแบบง่ายๆก่อนละกันนะครับสำหรับคนทั่วไปให้ทุกคนลองสังเกตดูนะเกจิอาจารย์ดังๆเนี่ยจะเข้มงวดในวินัยมากฉันอาหารน้อยมากด้วยครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะผอมมากไม่มีไขมันเลยกล้ามเนื้อก็มีติดกระดูกอยู่นิดหน่อยครับแบคทีเรียที่มันแตกคือออกมาจากลำไส้หลังจากที่มรณภาพเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรให้ย่อยสลายครับยิ่งถ้าเอาร่างท่านไปเก็บไว้ในที่ที่เย็นๆจัดๆนะแบคทีเรียก็จะไม่ค่อย active ครับร่างก็จะคงอยู่แบบนี้ได้อีกนานมากเลยแต่ถ้าเล่าแค่นี้มันไม่น่าจะพอสำหรับ KFC ใช่ไหมงั้นหอสมุดแห่งชาติจะขอลงลึกไปอีกนิดหนึ่งนะครับที่คนทั่วไปบอกว่าร่างเกจิอาจารย์ไม่เน่าสลายเนี่ยจริงๆในทางนิติเวชมองว่าอันนี้คือเน่าสลายแล้วนะฮะแค่มันไม่ใช่รูปแบบปกติเฉยๆต้องเข้าใจงี้ก่อนนะฮะไอ้คำว่าเน่าสลายเนี่ยคนไทยเราแปลมาจากคำว่า decomposition จริงๆมันคือการแตกสลายไม่จำเป็นต้องเน่าก็ได้ลักษณะของเกจิอาจารย์เนี่ยเราเรียกว่าการสลายแบบมัมมี่ฟายครับคือเป็นมัมมี่อะไรปกติจะเจอในที่ที่ร้อนจะจัดแห้งจะจัดอากาศถ่ายเทได้ดีอย่างเช่นทะเลทรายครับถ้าลองเทียบกับตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยจะเห็นว่าจริงๆร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไปอยู่นะสีผิวก็เปลี่ยนไปผิวหนังก็บางลงจนเหมือนเป็นกระดาษเลยครับนอกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้แบคทีเรียทำงานแต่ด้านในพวกลำไส้เนี่ยยังมีการย่อยสลายเกิดขึ้นนะครับถ้าย้ายร่างไปไว้ในที่ที่อุณหภูมิเย็นจัดๆเนี่ยแบคทีเรียก็จะหยุดทำงานได้ร่างก็จะอยู่อย่างนี้อีกนานครับนอกจากมัมมี่เนี่ยยังมีรูปแบบอื่นอีกนะเคยดูข่าวคนจมน้ำไหมฮะเวลาที่เขาลอยขึ้นมาแล้วจะเห็นว่าร่างเขาไม่เน่าสลายใช่ไหมแต่จริงๆอันเนี้ยสลายอยู่นะครับแต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราเรียกว่าอะดิโพเซียแบคทีเรียใต้น้ำบางชนิดเนี่ยจะเปลี่ยนไขมันใต้ผิวของเราให้กลายเป็นไขแข็งๆคล้ายๆกับขี้ผึ้งครับเห็นบวมชึ่งเนี่ยเวลากดดูจะแข็งเป๊กเลยเห็นว่าไม่เน่าสลายแต่จริงๆคือสลายอยู่นะครับจบแล้วครับนี่แหละสาเหตุที่ทำให้ร่างเกจิอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยยังคงอยู่ได้เป็น10ปีแต่รู้ปะมีคนที่ทำให้ร่างเนี่ยอยู่ได้นานกว่านี้อีกนะนานแบบนานเว่อร์ๆเลยนั่นก็คือชาวอียิปต์ครับอยากรู้ไหมว่าเขาทำได้ยังไง